สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งหนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่ 21 นั่นเองนะครับก็เมื่อหลังจากที่แล้วไปจบตรงที่ไอ้ฝั่งไอ้พวกใต้หัวปินนะก็มาหาเรื่องกับอีห้าวอีกทีหนึ่งมันใช้แบบว่าเปิดเทอมแล้วมารายงานตัวก็ไม่ทันมีสิทธิ์ได้เป็นนักเรียนอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยก็มีการปะทะฝีปากเล็กน้อยแล้วก็กำลังจะตีกันแล้วที่โรงอาหารใช่ไหม
อีกแล้ว
จะตีกันอีกแล้วนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยผมกับ reaction ของตัวแอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่ 21 นะครับ
ตอนที่ 21
ฮั่วอี้เฮาใกล้จะถึงการสอบเลื่อนชั้นแล้ว เจ้ากล้านั้นประลองหรือเปล่า
สอบเลื่อนชั้น
ประลองอะไร
แข่งว่ากลุ่มใครจะคะแนนสูงกว่ากัน ถ้าพวกเจ้าแพ้ข้าต้องการรางวัลที่พวกเจ้าได้ตอนทดสอบเด็กใหม่
อ๋อ
เจ้ากล้าเหรอ
งงว่ะ
ทำไม
กระดูกวิญญาณ
ถ้ากลัวก็รีบใส่หัวออกไปซะหยามนี่แข่งกับพวกเขาเลย
เปลี่ยนเดิมพันเลย
ไม่เปลี่ยน ถ้าไม่แข่งก็ใส่หัวออกไป
มีสิทธิ์อะไรมาไล่อ่ะ
กูอยากรู้ว่ามันมีภาษีอะไรวะ
งั้นยืนยันของเดิมพัน รางวัลที่ได้ตอนทดสอบคือกระดูกวิญญาณ1ชิ้น เซียวเซียวประสานร่างไปแล้ว
ได้ ถ้าพวกเจ้าแพ้ก็ตัดขาข้างนั้นของเซียวเซียวเอามาให้ข้า ถ้าข้าแพ้จะตัดขาให้ข้างให้กระดูกวิญญาณชิ้นใหม่พวกเจ้า
หุบปาก พวกเจ้ากล้าได้ยังไง ถึงได้เอาร่างกายมาล้อเล่นใต้หัวปินไปรายงานตัวห้องสอง
โดน
มาดักรออยู่ตรงนี้จะทำอะไร
อาจารย์โจ พวกใต้หัวปินขวางทางเราไม่ให้เราเข้าห้องเรียนแถมยังท้าเราประลอง
ฟ้องเลย
ของเดิมพันพวกเขาก็เสนอข้าจะเป็นต้องรับปากโปรดอภัยด้วย
ดี เรื่องนี้ถือว่ารู้กันแล้ว งั้นก็ก้มหัวขอโทษอีกฝ่ายซะ
อุ้ย
ไม่ทำผิดทำไมต้องขอโทษด้วย
หรอ
เอาไหมทำไม
แข่งกันไม่ใช่เหรองั้นก็แข่งสิฝ่ายไหนแพ้ก็ให้ขอโทษอีกฝ่าย แค่ก้มหัวไม่ได้มันเบาไปจะต้องให้โขกหัวขอโทษ ถ้าเจ้าแพ้ก็ต้องทำ
ได้ ตกลงตามนี้
โขกลอยที
พวกเด็กเมื่อวาน ตอนนี้กลับเข้าไปเรียนซะ
กูว่าอีควายนั้นโขกจนหัวตัวเองจะพังเลยดูนะ
เฉียน
มันเบาไป
ปลาหมอตายเพราะปาก
สาขานะ
เฮ้ยเราเหียน นักเรียนคนที่เจ้าแพ้พนันข้าส่งไปสาขาข้าได้แล้ว
คนไหนล่ะทำไมข้าจำเรื่องนี้ไม่ได้
เฮ้ยรู้จักอายเป็นไหมเนี่ย เจ้าเชื่อไหมล่ะข้าละว่าที่นี่เละได้เหรอ เจ้า
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ถูกใจนักเรียนสาขาวิญญาณยุทธคนไหนล่ะ แต่ศิษย์สายตรงไม่ได้นะนักเรียนคนอื่นเลือกได้เลย
หาอะไร
แล้วนักเรียนชื่ออะไร
หาเหรียญ
เลิศหาเหรียญ
การทดสอบเลื่อนชั้นขึ้นปี2จะจัดขึ้นที่เขตล่าสัตว์
เอาอีนี่มาเยอะ
หัวอุ๋ยเฮาออกมา
เขาชื่อหัวอุยเฮา
พอจะนึกออก เหมือนจะเป็นเด็กหนุ่มที่มีวงแหวน10 ปีวงเดียว ครั้งก่อนผู้อาวุโสเสวียนมาดูแล้ว ผู้อาวุโสเสวียนผิดหวังมาก บอกว่าเด็กคนนี้ไม่มีศักยภาพ ไม่คุ้มค่าให้ผม
ว่าไงล่ะเราเหยียนอย่ามัวชักช้าสิ
ถูกเวลาเราเฉียนไว้ดีไว้รอให้จบการทดสอบเลื่อนชั้นยืนยันความสามารถของหัวหวีห้าก่อน เราเฉียนถึงเจ้าจะพูดแบบนี้แต่การเปลี่ยนสาขาเป็นเรื่องใหญ่นะ
เราเหยียน
มู่จินและท่านอาจารย์ทั้งสองนี่หมายความว่าอย่างไร
อาจารย์โจ พวกนักเรียนมาร้องเรียนว่านักเรียนห้องนี้ที่ชื่อว่าหัวอีเฮาไม่ได้เข้าพิธีเปิดภาคเรียนเราจะเป็นต้องพาตัวเขาไปเดี๋ยวนี้เพื่อทำเรื่องลาออก
เราจะลงโทษแค่เด็กนักเรียน ไม่ลงโทษอาจารย์ไม่ได้ ถ้าข้าจำไม่
อ๋อที่เขาไม่ดีกัน
สถานการณ์เช่นนี้ท่านรู้แต่ไม่รายงาน
มันไปฟ้องอาจารย์ตัวเอง
บกพร่องในหน้าที่
ใช่
โทษเบาที่สุดคือยึดตำแหน่งอาจารย์ประจำชั้น ออกมาเดี๋ยวนี้ ว่าอุ๋ยเข้า อย่าบอกนะว่ารออาจารย์ที่ช่วยเจ้าไม่ได้ เทียบกับอนาคตนางแล้ว เจ้าไม่ได้สำคัญนะ
หวีเฮาอย่าลงมา
โจอีคิดจะทำอะไร ปกติแล้วท่านเคร่งกฎโรงเรียนที่สุดนี่ตอนนี้มาเจอกับนักเรียนคนโปรดถูกเชิญออกเลยทิ้งกฎโรงเรียนงั้นเหรอ
แต่ว่าแค่มาร่วมพิธีเปิดสายก็ไล่หัวหน้าห้องออกทันที ทำเกินไปหรือเปล่า
นั่นนะสิ ว่าอุ๋ยเฮายังไม่มาอีก
อ่ะใครมาอีกอ่ะ อ๋อตกใจ
เขาเดินลงมาเดินลงมา
จับยังไงดี
มึงก็พาไปดีๆมึงจับที่อะไร
ห้วยเฮาทำผิดกฎโรงเรียนเจ้าไม่มีสิทธิ์เรียนที่สื่อไลเคอร์
โอ้ยควาย
แกไม่ใช่โจรเนาะ
คุยขี้ไปเหี้ย
เจ้าติดค้างข้า1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้ง
แล้วพอแล้วไม่ต้องนับข้าจำได้
กูแค่มาสาย
ควาย
ยังไงก็ไม่ใช่ต้นอ่อนที่น่าบ่มเพาะอยู่แล้วถูกเราเฉียนเซาซีไม่เลิกเพราะเขาไม่คุ้มจริงๆ <laughs> งั้นยกเด็กนั่นให้ไปแล้วกัน สุภาพชนคำสัตย์ดุจทองคงต้องทำใจยอมยกให้เจ้าแล้ว ดูสิใครกล้ายุ่งกับพวกวีห้า
โอ้ย
มาดิอ่ะมากันให้หมด
มา
มาดิมาดิมึงก็ลงมา
ฟานอุย มาได้ยังไง
เดิน
ก็เดินไงเพาะมั้ง
ตึงไม่ตึงก็ตะเข็บแตก
<laughs>
โอ้ได้แล้ว เข้าแล้ว
เราวิศวกรวิญญาณระดับ2
พวกวีห้าวใช้เวลาเพียง8 เดือนผ่านการทดสอบวิศวกรวิญญาณระดับ2สร้างประวัติศาสตร์ให้สาขาอาวุธของสื่อไหลเคอร์
โอ้ยอดคนเกินไม่ใช่คนแล้วแบบ
เยี่ยมน้อย
นี่จะทำอะไร
ขอบอกไว้ก่อนนะตอนนี้หัววีห้าวเป็นลูกศิษย์ของข้าเป็นศิษย์สายตรงของสาขาอาวุธวิญญาณผ่านการรับรองจากผอ.เหยียนเศร้าเจอกับผอ.เฉียนตัวตัวเรียบร้อย
ไม่มีทางฝ่ายอีกทำขนาดนี้เจ้าทำเพื่อนางงั้นเหรอ
หัววีห้ามาสายเพื่อช่วยงานสาขาอาวุธไปทำธุระให้ข้าคนที่ตามมาข้ารับผิดชอบเอง
ฝ่ายอีกเจ้าไม่มีหลักฐานข้าจะเชื่อได้ยังไง
นี่คือคำสั่งโยกย้ายที่ผอ.เหยียนกับผอ.เฉียนลงชื่อร่วมกัน
อนุมัติให้นักเรียนหัวอุ๋ยเฮาย้ายไปเป็นศิษย์สายตรงสาขาอาวุธ
จบ
เยี่ยมไปเลย
นึกแล้วเชียวว่าต้องเตรียมทางหนีเอาไว้
แม่เดี๋ยวไม่เปรี้ยงเขาให้
อย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะ
เสร็จแล้วมารายงานตัวที่สาขาด้วย
เอาละเอาละตกลงตามนี้นะเรื่องแค่นี้ทำเราเสียเวลาตั้งนานไปนะ
เหรียญผู้ทองพวกนี้เป็นเหรียญที่ข้าเคยทำหล่นสินะเจ้าคนเห็นแก่เงินนี่ไปไหนก็ชอบหาเศษหาเหลือ
สะใจ
อีพวกผสมลงเนี่ยนะ
เหยียนเส้าเจ๋อ เจ้าเป็นคนฉลาดทำไมมาตกม้าตายเพราะหัววีเฮ้าตลอดเลย8 เดือนก็ได้เป็นวิศวกรระดับ2มีวิญญาณยุทธคู่มีวิญญาณยุทธน้ำแข็งชั้นยอดอย่างแมงป่องยุทธเขมัน ข้าเฉียนตัวตัวคราวนี้ได้กำไรบานเบอ
อีกฝ่ายยังไม่รู้
อะไรนะวิศวกรระดับ2เลย
ค่ะ
เพิ่งรู้ เซ็นไปแล้วก่อนอันนี้ไง
แย่แล้ว หลงกลเจ้าเท่าเฉียนตัวตัวนั่นซะแล้ว เด็กหัวอีห้าวคนนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่
มึงจะคิดได้เหรอ
พอครับแล้วเราเอาห้อยเห้าคืนดีไหม
โอ้ย
แต่ก่อนบอกเขาไม่มีศักยภาพ
ไม่อยากได้ด้วย
การทดสอบจากที่สนามล่าสัตว์ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงให้มารวมตัวที่สนามประลองล่ะ
ว้าว เริ่มการสับเปลี่ยนสนามประลองขอให้ทุกคนไปรวมกันที่กลางสนาม
เฮ้ย พาทะลุลงไปข้างล่างเหรอ
หรอ
หรือปรับเปลี่ยนโอ้
เท่เกิน
ดูสิในกรงเหล็กตรงธงสีเหลืองคือสัตว์วิญญาณ100 ปีสัตว์วิญญาณ1,000 ปีอยู่ในกรงเหล็กธงสีม่วง ได้ยินว่าโรงเรียนเลี้ยงสัตว์วิญญาณหมื่นปีไว้หลายตัว
มีสัตว์วิญญาณอยู่
อาจารย์โจเคยบอกว่าการทดสอบเลื่อนขั้นจะจัดที่นี่ พวกเราต้องสู้กับสัตว์วิญญาณ
ชอบจัง
ถ้าสู้กับสัตว์วิญญาณที่อายุมากและเอาชนะได้ คะแนนของเราก็จะยิ่งสูง
ด้วยวงแหวน10 ปีของเจ้าเนี่ยนะ
ไม่แล้ว
มาอีก
มาแยะ
นั่นสิ
ไต้หัวปิน
เกิดมาก็เป็นนางร้าย
ที่เจ้าพูดเมื่อวานยังมีผลไหม
ข้าใต้หัวปินคนนี้ ไม่เคยไม่รักษาคำพูดหรอกนะ
ได้ ทุกคนในสนามนี้จะเป็นพยานให้
น่าจะมี
เราจะใช้คะแนนทดสอบรวมกันทั้ง3 คน ฝ่ายไหนคะแนนต่ำต้องโขกหัวขอโทษอีกฝ่าย
เฮ้ยโขกหัวขอโทษ
หลังทดสอบเสร็จข้าจะรอเจ้าที่นี่
ในเมื่ออยากอับอายต่อหน้าสาธารณชน งั้นก็จะจัดให้
มึงเองไง มึงเองไงอับอายอ่ะ
มั่นใจมาก
เราดูโขกหัวนะคะ
การทดสอบเลื่อนชั้น
สรุปแพ้
แพ้
สรุปของว่าอีห้าแพ้
หรอเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ ปูมาขนาดนี้แล้วนะ
อาจารย์จง คนนั้นหน้าตาดู แปลกๆเขาเป็นใครคะ
เขาคือผู้รับผิดชอบสนามล่าสัตว์กงฉังหลง ฉายาราชันเดรัจฉานเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ระดับ 92
ยุทธเหรอ
เขามีนิสัยประหลาด ครั้งนี้คงนึกคึกอะไรขึ้นมาเลยมาเป็นอาจารย์คุมการทดสอบเลื่อนชั้นของพวกเจ้าไปเถอะอุยเฮา เจ้าลงสนามก่อน
ให้ห้องหนึ่งส่งผู้เข้าสอบมาก่อน ผู้เข้าสอบห้องสองเตรียมพร้อมไว้ สวัสดีครับอาจารย์ เขากลายเป็นวิศวกรระดับ2ภายใน8 เดือนได้ยังไงกัน
โอ้ย
เสียดายดิ
เด็กคนนี้ซ่อนความลับอะไรไว้กันแน่
เลิกพูดจ้ะ
สัตว์วิญญาณมีตั้งแต่100 ปีถึง1,000 ปี เลือกเลย
ข้าเลือกสัตว์วิญญาณ100 ปี
ก็เอาเท่าที่สู้ไหว
อาจารย์เจ้าขี้ขลาด เล่นสัตว์วิญญาณ100 ปีที่พลังต่ำสุดยังคิดจะสู้กับเราอีก
มันแปลกๆนะเขาจะเล่นพิเรนอะไร
สั่งสัตว์วิญญาณไปฆ่ามึง
เปิดกรงสัตว์
100 ปี
นักเรียนปีที่หนึ่งส่วนใหญ่ ไม่เคยต่อสู้กับสัตว์วิญญาณเพียงลำพัง
อยากจะเอาทิชชู่ไปซับน้ำลายมันแล้ว
ถึงจะเป็นแค่หมาป่าวายุศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังตบะ100 ปี
น้ำแข็งนะ
แต่แค่มันเปิดตัวหมาป่าวายุศักดิ์ให้นักเรียนเหล่านี้ได้เห็นว่ามันรวดเร็วแค่ไหน อีกทั้ง ความเร็วเป็นแค่ส่วนหนึ่งในความสามารถของมัน ทักษะที่สอง
แค่เพียงมองตา
เฮียแดงเลย แดงอลามเลย เนี่ยมันแดงเลยอ่ะ เอาดิ งง เอาแหละเริ่มแหละ
อ้าวตายแล้วเหรออ๋อกลัว
ไม่สิ น่าจะเป็นทักษะที่น่าตื่นตามากกว่า
ยังไม่รู้
ทำให้แมงป่องหยกเหมันแผ่ลงปราณสัตว์แสนปีได้ยังไง
ไม้เด็ดขนาดนี้เชียว
เขานี่เหลือเชื่อจริง
เฉียนตัวตัวหลอกข้าจริง
เป็นอะไรจ้า
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
สุดเลย
ถ้าเป็นกลัว
อย่านะเจ้าเด็กนี่
อยากให้เจ้านั่นโขกหัวขอโทษเจ้าไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวข้าจะสอนวิธีง่ายๆให้นะเจ้าใช้การจำลองทักษะที่สองของเนตรวิญญาณจำลองวงแหวนของเจ้าให้มีอายุ100,000 ปีข่มขวัญสัตว์วิญญาณระดับ
อ๋อก๊อปปี้อันนี้เขาบอกว่า
อ๋อที่ได้จากไอ้หนอนไหมไอ้วงที่สอง
ทักษะที่สองจำลองคือการจำลองตัวเองในรูปแบบต่างๆผ่านการใช้พลังจิตบิดเบือนพื้นที่เพราะงั้นการเปลี่ยนสีวงแหวนก็เป็นอีกทักษะที่ได้เพิ่มมา
โอ้โห
ไม่ได้เผ่าพันธุ์หนอนไหมที่ไม่ใช่อุบาทก็สู้เราไม่ได้หรอก
ไม่ใช้ไม้นี้รักษาชีวิต
ยายจะเอาชีวิตรอดได้
ตอนนั้นเจ้าใช้มุกนี้เลียนแบบลมปราณของเทพีหิมะหลอกข้าซะสนิท
ก็เป็นแบบว่าก๊อปปี้ให้ดู
เริ่มจาก
แค่นี้ก็คือกลัวแล้วอะไม่ต้องทำอะไรเลย
เยอะ พี่เทียนมากถ้าทำข้าสวยแล้วนะ
ที่ไม่ควรมีเรื่องด้วยหวีเฮาช่วยตัวเองนะ
เอากำ โอ้โห
เจ้าเล่นพิเรนอะไร เราแก้ปัญหาเรื่องนักเรียนรอสอบก่อนเถอะ ส่วนเรื่องเขาค่อยว่ากันทีหลัง วงแหวนแสนปีของเจ้าเด็กนี่ทำสัตว์วิญญาณในสนามขวัญหนีหมดแล้ว
โอ้โห
ต้องใช้เวลาเรียกขวัญพวกมันถึง2 วันวันนี้ทดสอบไม่ได้แล้ว
อ๋อ เขาเป็นคนดูแลสัตว์
ใช่ดูแลสัตว์วิญญาณ
เล่นใหญ่ไปหน่อย
เล่นใหญ่ไปหน่อยกลัวกันหมด
วันนี้การทดสอบเลื่อนชั้นของปีหนึ่งให้ยุติลงแค่นี้
ขอว่าเรียกลมค้างค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะลมค้างค่ะ
เป็นไปไม่ได้
อ๋อ
ไม่มีทางหรอก
โขกหัวยัง
ไม่จริง เจ้าตามข้ามา
ไม่ต้องมาดิวนะไม่ไปนะ
ครับ
ดิวอยู่แล้ว
ผอ.เหยียนพาตัวอุ๋ยเฮาไป แย่แล้ว
โอ้โห
โอ้โหแถวบ้านเล่นลมค้างค่ะจาน
ขจานเข้าใจไหมขจาน
เออ
มาดูถึง MVP ของ EP นี้ก่อน
อ่า
ก็คือคนพากย์เสียงพวกชาวเอ็กต้าทั้งหลาย
อ่า
มันเกิ
ได้ใจจริง
มุกจัดเต็มมาก
น
ๆชอบสุดคือนี่อย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะ
อย่าคะอย่าคะ
เอาซะหัวเราะลั่นเลยนะอะไรอย่างงี้แต่เขาก็พากย์ดีทำให้แบบว่าอารมณ์การดูมันสนุกขึ้นเนาะ
ใช
มันสนุก
อะไรอย่างงี้
่
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ตัดภาพมาที่แบบ EP นี้ดูเดือดจำได้ว่าตั้งแต่ดูอนิเมะของอันนี้ภาค2มาตั้งแต่ EP 1ถึง EP 21เนี่ย 21 เนี่ยไม่ด่าเลยนะ
ยังแทบไม่ได้ด่าเลย
อืม
แต่21คือแบบหลุดอะด่าเลยอะ
เพราะว่ามันเปิดมามีแต่แบบว่าอ่ะอย่างอันแรกก็เป็นผอสองคนใช่ไหม
ที่คุยกันก่อนใช่ไหม
ที่มานั่งคุยกันอะไรเงี้ยแล้วผอคนนั้นอะที่ใส่เสื้อสีขาวอะ
ใช่
ผอเหยียน
เออผอเหยียนเขาก็แบบปกติเขาดูถูกหวีห้าอยู่แล้วอะ
ใช่เขาเหมือนเขาไม่เชิงว่า
ใช่เออ
เออ
ดูถูกแต่เขาเหมือนเขา
แต่เขามองเขาเรียกว่านะ
มองไม่เห็นศักยภาพ
ใช่ไม่เก่งมีแค่วงแหวน 10 ปีอะไรอย่างนี้เออ
เออมองไม่เห็นศักยภาพแต่แรก เอออะไรเงี้ยก็แบบคิดว่าพัฒนาไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งแต่แบบแต่ตอนนั้นก็นึกไปถึงตอนนั้นก็สงสารไงตอนที่แบบประกาศรายชื่อ
ใช่
ใช
เข้าห้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
่ถูก
อืมใช่
เขาแบบไม่เรียกชื่ออีห้าวเลยเออ
หัวหน้าทีมก็เปลี่ยนใช่ไหมเป็นหวัง
ใช่
ใช่
ตรงแทนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบว่าไม่เห็นค่าเขา
อืม ใช่ ตั้งแต่ตอนแรกอะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่าวันนี้ก็คือเหมือนพออีกคนนึงที่เขาอยู่ฝั่งไอ้อาวุธ
เอาวิญญาณใช่
วิญญาณใช่ป่ะเขาก็มาคุยเขาต้องการที่จะเอาอีเห้าอ่ะเข้าร่วมกับของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออโดยตรงอะไรอย่างงี้เออ
ใช่พอเหยียนก็เลยแบบสงสัยว่าทำไมจะต้องมาแบบ
ทำไมเออ
อะไรกับอีเห้านักหนาวะ
อืมมาดิ วอะไรส่วนตัวขนาดนั้นเออ
หรือมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นก็คือไม่ได้คิดอะไรก็เลยเซ็นไป
เออก็เลยเออ
แล้ว
อืม
ยินยอมทั้งสองฝ่ายก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่
ในห้อง
ในห้อง
ก่อนหน้านั้นที่แบบว่าฝั่งใต้หัวปิน
แต่หัวปินอ่ะฮะ
ปีน
เขาแบบมาขอประลองใช่ไหมแต่ก็เหมือนอาจารย์โจมาเจอก่อน
มาเจอก่อน
แล้วก็แบบว่าดุแล้วก็เลยบอกว่าให้เข้าชั้นเรียนอะไรอย่างนี้เออแล้วในขณะที่กำลังจะเริ่มเรียนเนี่ยไอ้อะไรนะมู่จิ่งมู่จิ่ง
มาเบรกไว้เนาะ คนไหน
คนผู้หญิงผมสั้นอะที่
ผู้หญิงอ่ะ
อาจารย์ผู้หญิงผมสั้นน่ะเหรอห้อง
เป็นอาจารย์อีกคนหนึ่งอะ
อืม
สองเหรอ
เออก็เข้ามาก็น่าจะไอ้พวกเนี้ยแหละไปฟ้อง
ไปฟ้อง
เรื่องการมาสายของหวี่ห้าวอะไรเงี้ยแบบว่าต้องเชิญออกไปเดี๋ยวนี้ต้องไปเซ็นใบลาออกเดี๋ยวนี้อะไรอย่าง
อืม
ใช่แต่ว่าที่ไอ้อันนั้นที่ทำให้ฉันแบบตะบะแตกแบบด่าเลยนะก็คือแบบการที่แบบว่ามาจับอีเห้าอย่างเงี้ย
นี้เออ เออเออ
เออ
ใช่
แล้วมากดหลังเงี้ย
เหมือนเป็นนักโทษใช่
อย่างเงี้ยสองคนอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยมาสายไม่ได้
แล้ว แล้วเหตุผลมันคืออะไรมาสาย
ทำเหมือนนักโทษอ่ะ
มาสายไม่ได้ไปทำอะไรใครมา
มันแบบมันเกินไปเป้าคือตัวเอง
เออ เออ
อืม
เป็นถึงอาจารย์ด้วยไงมันไม่ต้องแบบทำอะไรขนาดนั้นน่ะ
ทำไมมันต้องขนาดนั้นจริงๆมาตามก็พอหรือมาเรียกคุยก็พออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ด้วยศักยภาพตัวเองมันต้องแบบเหนือกว่าเด็กอยู่แล้วว่าแต่การที่แบ่บไปกดท่าทางที่เขาแค่
เออ ใช
เออ
ออกแบบแบบไปกดเงี้ยมันเหมือนแบบว่าเฮ้ยเขาไปฆ่าคน
เออ
เขาทำอะไรผิดมาเออ
ตายหรอหรืออะไรวะ
เออ
มันแบบมันรุนแรงเกินไปจนเรารู้สึกแบบโหไม่ได้ว่ะอย่างนี้คือเกินอ่ะต้องด่าหน่อยต้องผ่านด่านกูหน่อยอีพวกเนี้ย
เออต้องด่าหน่อย ต้องด่าหน่อย
เออ
เออ
ก็เลยด่าไปหนึ่งทีอะไรอย่างงี้เนาะ
อืมแต่ในระหว่างที่แบบว่าอันนั้นเนาะฝั่งก็ของอะไรนะพี่อะไรนะ
พี่
สาขาวิญญาณยุทธอาวุธวิญญาณเออ
ฟานอะไรนะฟานอินเหรอ
เออ
ใช่ปะ
ชื่ออะไรวะ
เดี๋ยวรู้ชื่ออีกอ่ะ
ฟานอีฟานอีฟานอี
เออนั่นแหละเออ ที่เขาก็มาเนาะมาก็แบบเอาไอ้นี่ใบ
อาจารย์ฟานอี
เอาเอกสารมายืนยันนะฮะ
เอกสารแล้วก็เข็มกลัดที่เป็นวิศวกรระดับสองมาให้อะไรเงี้ยเออก็เลยทำให้แบบว่าเนี่ยเขา
เอาสอง ย้ายแล้ว
สามารถแบบ เป็นแบบวิศวกรระดับสองได้ภายใน 8เดือนนะอะไรเงี้
วิศวกรระดับสองได้ภายใน8 เดือน
ใช่
ยดูความแบบให้เห็นความสามารถความเก่งของเขาอะไรเงี้ยเออแถมก็มีใบที่เซ็นมาแล้วด้วยเรียบร้อย
ของเขา แล้ว ว่า
แล้วก็
อะไรเงี้ย
โยกย้าย
เป็นศิษย์
ว่า
ไปแล้วเนาะ
สายตรงของสาขาวิญญาณ
เออ เอาวิญญาณ
วิญญาณ
ด้วยใช่
เออ
เรียบร้อยก็เลยทำให้อาจารย์ชื่ออะไรมู่จิ่งอะไรใช่ปะ
เอออะไรสักอย่าง
ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปแล้วก็วีแตกไปเพราะว่ากูเล่นใหญ่ไปเยอะแล้ว
อืม
เออทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนั้น
ทำอะไรไม่ได้นะอะไรอย่างงี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้อาจารย์ผอ.เหยียนเนาะก็ยิ่งแบบยิ่งงงอีกอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมอะไรขนาดนี้
เออ เออ ทำไมเนาะคืออะไรแล้วก็เออ
พอมันรู้ความจริงเนาะว่าเขาแบบไอเป็นวิศวกรระดับ2 ใช่ปะ
สุขระดับสองอ่ะฮะ
เออ
ในรอบแบบ8เดือนใช่ปะแค่อายุ8เดือนในช่วง8เดือนก็เป็นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเห็นว่าโอ้มีของว่ะ
เออ ทำไมวะเด็กคนนี้ซ่อนความลับอะไรไว้
อืม
เก่งจังวะ
เออทำไมอะไรเงี้ย
ข้าหลงกลซะแล้วเออ
เออแล้วก็บวกกับตอนมันก็เป็นการสอบประลองมันเป็นการ
เนาะ ประลองแล้ว สอบประลอง
เลื่อนขั้นใช่ปะ
เลื่อนสอบเลื่อนขั้น
เลื่อนขั้น
เออ
เออสอบเลื่อนชั้น
สองของที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้เออก็แบบมีเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ระหว่างใต้หัวปินก็เหมือนเดิมก็ประลองการเดิมพันก็เหมือนที่เขาเดิมพันกันตอนแรกว่าถ้าฝั่งใครคะแนนน้อยกว่าก็โขกหัวไป
เดิมพัน อันนี้คือรวมหมดเลยคะแนนทุกคนมา
เออ
ใช่
เออ
รวมกัน
คะแนนทุกคนรวม
ใช่ ก็ต้องโขกหัวไปถ้าใครเป็นฝ่ายแพ้อะไรอย่างนี้มาถึงก็อีห้าวก่อนเลยคนแรก
เปิดสนาม
เปิดสนามมาเลย
เนาะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะเล่นใหญ่ขนาดนั้น
เออ ใช่
ใช่
แต่ตอนเห็นไอ้แดงๆอะตกใจแล้ว
ตกใจคิดว่าอุ๊ย
เออ
จะเลยเหรอ
เออจะเลยเหรออะไรเงี้ย
จะเลยเหรออะไรอย่างงี้แต่เราก็ได้รู้ความจริงจากพี่เทนเบิงแล้วว่าเหมือนแบบว่าให้ใช้ทักษะที่2ใช่ปะ
อืม
ที่มันเป็นเรื่องตอนแรกคือได้มามันจะเป็นการเหมือนก๊อปปี้การเปลี่ยนแปลงรูป
เออ อืม
เออที่ได้จาก
ลักษณ์
อ่า
หนอนไหมใช่
อ่า
มาแต่ว่าทีเนี้ยการแบบปลอมแปลงไอ้วงแหวนวิญญาณอ่ะมัน
อืม
อืม
ก็ได้มาด้วยเหมือนกัน
ใช่สามารถเปลี่ยนสีวงแหวนได้
เออ เออ
เปลี่ยนสีได้ก็เลย
เออ
ชอบมากเมื่อกี้สวิตช์ได้เลยฟึ้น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 
ให้เห็นเลยเนาะ
เออ
ก็เปลี่ยนเป็นสีแดง
เออ
ให้เห็นกันอลามแล้วก็แผ่รัศมีความน่ากลัวให้
เออ
คนดูเกินคอเกินหอเกินครึ่งในฮอลล์
เกินครึ่งหอ
เออ
ได้ตกใจทุกคนตกใจหมดรวมถึงสัตว์ที่อยู่ในนั้นทั้งหลายที่อยู่ในกรง
<laughs> ได้เห็น วิญญาณ
เออเสียขวัญเออก็มัน
ก็กลัวเสียขวัญกันหมดอะไรอย่างงี้เออ
แบบไม่เอาวันนี้ไม่ออกไปแล้วอะไรอย่างงี้
ไม่สู้แล้ว
ไตหัวปินคือเหงื่อตกนะ
เหงื่อตกพอรู้แล้วว่าโอ้โหมัน
ใช่ มันจะเป็นไปได้ยังไงเออ
เออมันแบบเฮ้ยมันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างงี้เออ
อะไรอย่างงี้เนาะก็จบไปที่ตรงแบบว่าเวนาน
แบบทดสอบก็ต้องยกเลิกก่อนเพราะว่าตอนสัตว์
ใช่เพราะว่าสัตว์กลัวกันหมดแล้ว
กลัวกันหมดแล้วต้องใช้เวลาการแบบว่าเรียกขวัญ
สัตว์ต้องการทำขวัญก่อน
เรียกขวัญคืน
คืนมา
สร้างขวัญขึ้นใหม่ก่อนอะไรอย่างนี้เนาะก็อ่ะจบที่ตรงนั้นไปแล้วก็จบ
เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ที่ผอ.เหยียนก็เรียกอีเข้าไปคุย
อืม
ไม่รู้ว่าจะคุยอะไร
อ่า
เออ
จะกลับจะเรียกกลับเหรอ
จะ
แต่อาจารย์
ไม่กลับนะ
ดิวคืนอย่างเงี้ยป่ะเออ
โจเห็นแล้วไงแต่อาจารย์โจเห็นแล้วบอกว่าไม่ได้การละ
แต่ไม่ใช่ฉันเป็นอีเฮาฉันไม่กลับนะ
นี่ก็ไม่กลับเออ
รู้สึกแบบไม่เห็นค่าเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จบไปแต่ก็มาเราดูกันว่าใน
เออ
EP หน้าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
อือฮึ
โอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับ Anime ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่ 21 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ